ท่านครับ ท่านจะลงทุนกับบริษัทเล็ก ๆ นี้จริง ๆ เหรอครับ
บริษัทกันและกันเป็นของเพื่อนเก่าฉันเอง ฉันไม่ได้เจอเพื่อนของฉันนานแล้ว ก็เลยใช้โอกาสนี้เจอเพื่อนหน่อยละกัน วิน ไอซ์ไม่คิดเลยนะ ว่าโปรเจกต์นี้จะทำให้พวกเราได้เจอกันอีก
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะติ นี่อย่าบอกนะว่า นายพาฉันมากินของข้างทางอะไรเงี้ย
ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดนายไง เมื่อก่อนนายกิน2 ถึง 3ชามเลยนะกว่านายจะอิ่ม ฉันน่ะบอกเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้ว ว่าให้ทำแบบพิเศษให้กับนายเลย
ตายแล้ววินพนักงานเรียกตัวคุณกลับไปประชุมด่วนอะ
นี่ เธอไม่เห็นเหรอ ว่าฉันคุยงานกับเพื่อนอยู่ ฉันไม่ได้เจอเพื่อนนานขนาดไหนแล้วเธอรู้ไหมฮะ
แต่ว่า
วินวินวิน ถ้านายยุ่งอ่ะ นายไปก่อนก็ได้ ส่วนเรื่องโปรเจกต์นี้เนี่ย ไว้ค่อยคุยกันก็ได้
ไม่ต้องห่วงนะไว้ใจฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไว้เจอกัน
ที่รัก เดี๋ยวคุณยกเลิกบริษัทที่ร่วมงานกับเราด้วยนะ ผมจะเตะบริษัทอาติทิ้ง
ทำไมอ่ะก็นายน่าเป็นเพื่อนคุณสมัยตอนเรียนไม่ใช่หรอ
เพื่อนงั้นเหรอ ตอนเรียนนะ เพื่อนทุกคนต้องหมุนรอบตัวมันตลอดอ่ะ ผมไม่ชอบหน้ามันตั้งแต่แรกแล้ว
ถ้างั้นก็ได้เดี๋ยวฉันทำเรื่องแคนเซิลให้
เดี๋ยวก่อนนะที่รัก ก่อนจะยกเลิกเนี่ย ผมจะแกล้งมันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณไปเรียกมันมาที่บริษัทของเราด้วยนะ เอานี้ไปทิ้งด้วย
รับทราบค่ะที่รักไป
ตอนนี้ท่านประธานประชุมอยู่ครับ คุณรอสักครู่นะครับ
ได้ครับ ว่าแต่ประชุมนานไหมครับ
เรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
วิน ไอซ์
อ้าวอาตินายมาทำไมอ่ะ
ก็นายเป็นคนบอกให้ฉันมารอไม่ใช่เหรอ
อ๋อขอโทษด้วยว่ะ ที่ฉันลืมอ่ะพอดีว่าวันนี้ฉันยุ่งยุ่งนิดนึงอ่ะเออ ฉันกำลังจะไปกินข้าวอ่ะเดี๋ยวกินไปด้วยคุยงานไปด้วยนะ
ได้ ได้สิ
ไป
เหล้านี่เป็นเหล้าที่แพงที่สุดในร้านเลยนะ เจ้าของร้านเนี่ยเอามาให้ชิมเองเลย
อ่ะอาติ ลองหน่อยไหม
วิน นายดูโปรเจกต์นี้สิ
เฮ้ยติ นี่นายเอาโปรเจกต์จากบริษัทฉันมาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ่ะนายต้องทำอะไรหน่อยปะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อติ เราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วว่า นายดื่มให้ฉันสนุกหน่อยดิ หึ
วินนายก็รู้ว่าฉันคออ่อน
นี่ จะมาทำตัวแบบนี้ได้ยังไง แฟนฉันอุตส่าห์เสียสละเวลามานั่งคุยด้วยเนี่ย จะทำตัวไร้มารยาทแบบนี้เหรอ
ก็ได้
เฮ้ยตีดื่มให้มันหมดเลย นายเนี่ยต้องกินเรื่อยๆนะไม่งั้นฉันไม่ยอมเซ็นให้นะเว้ย
วิน ฉันไม่ไหวแล้วอะ
เพื่อนคุณนี่ก็กระจอกจังเลยเนาะ คออ่อนมากเลยอะ
ไอ้ คุณอย่าว่าเพื่อนผมนะ เพื่อนผมเนี่ยคอแข็งจะตายกินได้เรื่อยๆเลยเอ้า
น่าสมเพชมันจัง ทำขนาดนี้แล้วยังดูไม่ออกอีกอะ
ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าใครเหนือกว่าใคร วันนี้เนี่ยผมนัดเซ็นสัญญากับบริษัท KLK ว่าเราเซ็นสัญญาเมื่อไหร่แล้วก็นะ บริษัทของเราเนี่ยจะยกระดับไปอีกหนึ่งขั้น ส่วนมันเนี่ยก็จะเป็นแค่หมาหัวเน่า
วิน ฉันเป็นเพื่อนนายนะ ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
เพื่อนเหรอ ฉันบอกอะไรให้นะติ คำว่าธุรกิจเนี่ยไม่มีคำว่าเพื่อนเว้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่านายยอมกราบตีนฉันเนี่ย ฉันอาจจะลองคิดดูอีกทีนะเว้ย <laughs>
ได้ โปรเจกต์นี้เนี่ย ฉันไม่เอาก็ได้ แต่นายจำในสิ่งที่นาย ทำกับฉันวันนี้ไว้ให้ดีล่ะ
น่ากลัวจังเลยอะเพื่อน
มุก เรื่องที่จะเซ็นสัญญากับบริษัทกันและกันวันนี้
นี่ไอ้ เดี๋ยวผู้จัดการมุกเนี่ยเขาจะมาคุยเรื่องเซ็นสัญญากับเรา ทำตัวให้มันดีๆเข้าใจไหม โปรเจกต์นี้เนี่ย มีมูลค่า10 ล้าน
รู้แล้วน่ะ
เอ้า อาติ นายกลับเข้ามาทำไมอ่ะฮะ เดี๋ยวบอกนะ ว่าจะมาขอโทษฉันอ่ะ
ทำไมฉันต้องขอโทษด้วย นายคิดว่านายเป็นใคร ที่ฉันมาวันนี้ ก็เพราะว่ามาเซ็นสัญญาเหมือนกัน
เซ็นสัญญา กับบริษัทของนายเนี่ยนะ ใครเขาอยากจะร่วมงานกับเจ้าของบริษัทขี้เมาแบบนี้อ่ะ
เก็บคำพูดนี้ไว้ใช้กับตัวเองเถอะ
อืม มันผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วนะทำไมไม่มาอีกอ่ะ
คุณจะไปรู้อะไรไอ้ ผมคุยกับผู้จัดการมุกแล้วเขาสนใจโปรเจกต์นี้มากรอหน่อย
คุณนติคะ พวกเขารอมา2 ชั่วโมงแล้วนะคะ
ปล่อยให้รออีกครึ่งชั่วโมงแล้วกัน
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ
เชิญนั่งเลยครับ
พอดีว่างานยุ่งนิดหน่อย คุณวินคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับ อ๋อ นี่ครับผมสัญญา ถ้าไม่ติดอะไรหรือไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมพร้อมเซ็นเลยนะครับ
โปรเจกต์นี้เนี่ยตั้ง10 ล้านเลยนะคะ คุณวินจะให้ฉันเซ็นง่ายๆเลยเหรอคะ
อ๋อ ผมเข้าใจครับ งั้นเดี๋ยวผมดื่มให้ก่อน
ดูจากสัญญาแล้วเนี่ย น่าจะไม่ติดอะไรแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าฉันไม่สามารถตอบตกลงได้นะคะ
ทำไมอะครับ ก็คือถ้าไม่เซ็นก็ไม่เห็นต้องแกล้งผมขนาดนี้เลยอะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ ฉันหมายความว่าท่านประธานเนี่ยเขาสนใจโปรเจกต์นี้มากเลยนะคะ เขาจะมาเซ็นสัญญาด้วยตัวเองค่ะ
จริงเหรอครับ แล้วท่านประธานมาเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวผมไปต้อนรับ
ไม่เป็นไรค่ะ ท่านน่าจะมาแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ โอเคครับ อาติ นายเข้ามาทำไมเนี่ยฮะฉันต้อนรับแขกอยู่ใส่หัวออกไป
นายแน่ใจนะ ว่าจะไล่ฉันออกไป
ท่านประธานคะ นี่ค่ะ
ท่านประธาน อติ นายไม่ใช่พนักงานกระจอกกระจอกเหรอฮะ นายเป็นท่านประธานเหรอ
บริษัทนั่นน่ะ เป็นแค่สาขาที่เล็กที่สุดของฉัน สัญญานั้น มันไม่มีผลกระทบอะไรกับฉันเลย โปรเจกต์นี้ คงสำคัญกับอนาคตของบริษัทนายมากสินะ ก็น่าสนใจดี แต่ฉันไม่ต้องการ
เฮ้ยอติ โอ้ย ถ้าเธอไม่ท้องนะฉันอยากเธอนานแล้วแล้วไอ้ลูกเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมา
ไอ้ ไอ้ ที่รักเรียกโรงพยาบาลเร็ว
ครับครับครับ
ให้อดทนนะ
อะไรนะครับหมอ เด็กหัวใจหยุดเต้นเหรอครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ เด็กในท้องถูกสายสะดือรัดจนขาดอากาศหายใจ หมอช่วยไม่ได้จริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
วิน ฉันจะหย่ากับคุณ ถ้ามันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณเร่งให้ลูกออกมา ฉันก็คงไม่ต้องเสียลูกไปแบบนี้
จะมาโทษผมคนเดียวได้ไงอะ คุณอาจจะไม่ดูแลตัวเองก็ได้นี่
มันจะไม่เกี่ยวกับแกได้ไงวิน ตอนที่ไอเขาตั้งท้องเนี่ย แกทำอะไรกับเขาไปบ้างอะแกลืมไปแล้วเหรอ
ลูกจ๋า ช่วยหันหน้าออกมาให้พ่อกับแม่เห็นหน้าหน่อยสิพ่อกับแม่อยากเห็นหน้าลูกนะ
เบล
นิก ทำไมมาที่นี่เนี่ยหึ
พอดีว่า ฉันพาเบลมันเจ้าสาวลูกอ่ะอยากจะเห็นหน้าเขาหน่อยแต่เขาไม่ยอมหันหน้ามาสักทีอ่ะฉันก็เลยคุยกับเขาหน่อย
นายนี่ก็เชื่อเรื่องงมงายเนาะ เด็กมันอยู่ในน้ำคร่ำ มันจะไม่ได้ยินได้ไงหรอเพ้อเจ้อ
นี่นายไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เด็กพัฒนาการได้ยินเสียงทุ้มๆของพ่อเนี่ย เขารับรู้ได้
นั่นน่ะสิ ฉันก็เคยฟังหมอมาเหมือนกันนะ หมอบอกว่าเด็กครรภ์12 สัปดาห์เนี่ยเขารับรู้เราได้แล้ว คุณก็หัดลองคุยกับลูกบ้างสิ
ฉันพ่อนะ เกิดมาเดี๋ยวมันก็รู้เองอะ
วิน นิก เบล เดี๋ยวยังไงฉันขอตัวก่อนนะ วิน
กลับมาแล้วครับ พ่อกลับมาคุยกับลูกแล้วนะคนเก่ง
คุณทำงานเหนื่อยมาทั้งวันน่ะรีบไปอาบน้ำมาพักผ่อนเถอะไม่ต้องคุยทุกวันก็ได้
ไม่ได้หรอกผมก็อยากให้เขารับรู้นี่ว่าผมรักเขาแค่ไหนแล้วก็อยากให้เขาได้ยินด้วยว่าผมอะรักแม่เขาแค่ไหนด้วย วันนี้พ่อมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยนะ วันนี้คุณหมอบอกว่า ลูกเอาสายสะดือไปพันคอตัวเองด้วยอย่าทำแบบนี้อีกนะมันอันตรายรู้ไหม ไว้ถ้าออกมาเมื่อไหร่อ่ะพ่อเดี๋ยวซื้อสร้อยเส้นใหญ่ๆให้ลูกนะพร้อมกับรถหรูๆหนึ่งคัน
อืมพูดแบบนี้ได้ไงถ้าเกิดว่าคลอดออกมาแล้วขอจริงจะทำยังไง
เอ้า ผมก็ซื้อให้จริงๆสิไม่ได้กลัวเลย คุณรอแป๊บหนึ่งนะ ที่รัก อันนั้น
นี่ ฉันแค่พูดเล่นเองนะลูกยังไม่ทันคลอดเลยซื้อมาแล้วเหรอ
ก็ทุกคำที่คุณพูดอ่ะ ผมจำได้หมดเลยนะว่าคุณอยากได้อะไรบ้างอ่ะ แล้วผมก็อยากให้ลูกเรารับรู้ด้วยว่าผมอ่ะ ใส่ใจเขาแค่ไหน ชอบหรือเปล่าครับ
วิน คุณช่วยคุยกับลูกหน่อยได้ไหมอ่ะ ขนาดนี้เขายังคุยกับลูกได้เลยอ่ะ
ถ้าไอ้นิกมันดีมากเนี่ยก็ไปอยู่กับมันสิ และอีกอย่างนะจะให้ผมคุยกับท้องคุณทุกวันเนี่ยโคตรจะน่ารังเกียจเลย แล้วเห็นท้องโตอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเนี่ยโคตรเบื่อ
ไม่เป็นไรนะลูก ถึงพ่อเขาจะไม่รักหนู แต่แม่จะไม่ทิ้งหนูนะ
นี่แกบ้าไปแล้วเหรอจะให้ฉันคุยกับท้องทุกวันเนี่ยนะทำไมตอนฉันจะเกิดไม่เห็นมีอะไรอย่างนี้เลยอะ
มันไม่เหมือนกัน ปัญหาไม่อยู่ที่ว่าแกจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องการคุยกับเด็กในท้อง แต่ปัญหาก็คือแก ไม่พร้อมจะเป็นพ่อที่ดีต่างหากเลย แกเห็นแก่ตัว
อาการของลูกคุณดีขึ้นมากเลยนะคะ ภาวะสายสะดือพันคอกับภาวะไตบวมน้ำก็ดีขึ้น การเตรียมตัวของพวกคุณก่อนคลอดนี่ดีจริงๆค่ะ
เก่งมากเลยนะลูกพ่อ
เห็นไหมล่ะ หมอเขาก็บอกอยู่ว่าการเตรียมตัวก่อนคลอดเนี่ยมันดี
บังเอิญนั่นแหละ อย่ามาเพ้อฝันเลย
แต่คืนนี้เนี่ยพ่อจะเล่านิทานให้ฟังนะ
เบล เป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ้าว
ลูกแกนี่น่ารักจังเลยเนาะดูเลี้ยงง่ายจังเลยอ่ะไม่ร้องไห้งอแงเลยฉันไม่เคยเห็นลูกใครเลี้ยงง่ายขนาดนี้มาก่อน
จริงๆเนี่ยก็ต้องขอบคุณนิกเขานะที่คอยคุยกับลูกตั้งแต่อยู่ในท้องเลยฉันได้ยินมาว่าพ่อกับแม่ที่คุยกับลูกตั้งแต่ในท้องเนี่ยนะจะทำให้ลูกที่คลอดออกมาเนี่ยมีพัฒนาการสมองเร็วแล้วก็มีความมั่นคงทางอารมณ์ด้วยฉันยังจำได้อยู่เลยนะว่าตอนที่คลอดลูกออกมานะเขาเนี่ยร้องไห้หนักมากแต่พอพ่อเขาอุ้มนะเงียบเลย
ดีจังเลย วินนี่เขายังคุยกับลูกในท้องเลยคุณไม่เห็นทำบ้างอ่ะ
จะเอาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
วิน เบาๆหน่อยสิเด็กร้องหมดแล้ว
นิกไม่คิดจะปลอบลูกเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเขาชอบแบบนี้แหละเดี๋ยวเข็นไปเข็นมาเนี่ยเดี๋ยวก็หยุดร้องไปเอง
นี่ จริงๆเรารถเข็นเนี้ยดีมากเลยนะถ้าเกิดว่าลูกของแกคลอดออกมาเนี่ยฉันจะรับขวัญหลานให้เลย
ขอบคุณนะแก เฮ้ยแต่ก็น่าเสียดายเนาะ แค่พูดกับลูกไม่กี่คำวินเขายังทำไม่ได้เลย
วันวันเนี่ยพูดถึงเรื่องเด็กในท้องอยู่นั่นน่ะ ผมไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งเล่นอะไรกับคุณนะเว้ย
วิน พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะแค่พูดกับลูกวันละไม่กี่คำเองน่ะคุณคิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกฉันคนเดียวเหรอ
แล้วใครขอให้ท้องล่ะ
วิน
ฉันจะบอกเลยให้นะ การคุยกับลูกในท้องของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่การสอนนะ แต่มันเป็นการทำให้แม่ของเด็กเนี่ยได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดี ถ้าแม่เด็กมีความสุข ลูกในท้องก็มีความสุขไปด้วย นี่แกไม่เคยได้ยินข่าวหรือไงฮะ สามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ย ภรรยาตั้งท้อง ผลสุดท้ายเป็นไงพอคลอดออกมา ลูกมีปัญหาด้านสุขภาพ
ความรู้สึกของคนเป็นแม่อะส่งผลต่อความสุขของลูกนะ นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่คือเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ
วิ การเป็นพ่อที่ดีเนี่ยมันไม่ยากหรอกนะ แต่แกไม่คิดจะเป็นมันมากกว่า
ไอ้ ผมรู้สึกผิดแล้วจริงๆอ่ะ
คุณออกไปเถอะนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก
ไม่เป็นไรนะไอซ์ แกต้องพักผ่อนเยอะๆนะ